ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Alchemy Star Part ที่ 2 นะครับ วิดีโอนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูตัวเกมหลังจากที่มีการอัปเดตเวอร์ชันภาษาไทยไปเมื่อวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมาว่าเกมมีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง การแปลทำออกมาได้ดีหรือเปล่า ตัวละคร 6 ดาวที่ผมเปิดได้ และก็ระบบเกมที่ผมเล่นเพิ่มเติมมานิดหน่อย เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มต้นที่หน้าจอ main menu คุณผู้ชมจะเห็นว่าผู้พัฒนาได้เพิ่มคำบรรยายภาษาไทยเข้าไปในตัวเมนูด้วยครับ จากขวาบนสุดตั้งแต่ Explore Quest Colossus Recruit หรือว่าจะเป็นเมนูด้านล่างได้แก่คลัง ภาพ ขบวนทัพ Aurorian ก็แปลเอาไว้ให้ทั้งหมดเลยครับต่อไปเป็นองค์ประกอบของเกมที่ช่วยเติมเต็มในด้านของเนื้อเรื่องสำหรับผู้เล่นที่อาจจะขี้เกียจอ่านไม่มีเวลานั่งดูตัวละครคุยกัน อยากเน้นไปที่ฉากสู้มากกว่านะครับ Alchemy Star ก็มีเมนูภาพที่อยู่ด้านล่างให้คุณผู้ชมกดเข้ามาจะเจอกับอีก 4 เมนูใหญ่ๆตามนี้เลย เมนูแรกที่อยากให้ลองเข้าไปดูก็คือแฟ้มข้อมูล CG ครับเปิดเข้ามาเราจะได้เจอกับเมนูลำดับเนื้อเรื่องตั้งแต่ chapter แรกที่เราสรุปให้ฟังแบบคร่าวๆเอาไว้ประมาณนี้ ภาพแรกมีชื่อว่าฉายเดี่ยวคำบรรยายบอกว่าคุณกับโซรอสอยู่ใต้พื้นดินเบื้องล่างมานานถึง 17 ปี ทั้งสองต่างพึ่งพาอาศัยกัน ผลลัพธ์ของการบำรุงรักษาเป็นประจำทำให้คุณรู้ดีว่าการเดินเครื่องโคลอสซัสครั้งนี้จะต้องล้มเหลวแน่ๆ เช่นเดียวกับความพยายามที่ผ่านมานับครั้งไม่ถ้วน ภาพที่ 2 พันธวิญญาณ แต่ทว่าวันนี้สิ่งต่างๆดูแตกต่างออกไปเมื่อจู่ๆก็มีแขกไม่ได้รับเชิญบุกเข้ามาอย่างกระทันหัน ความหลักแหลมคือทักษะพิเศษของคุณในฐานะชาวเคเลสไทและด้วยความสามารถนี้คุณต้องแบกรับหน้าที่ในการล้างแค้นให้กับเผ่าของคุณภาพที่ 3 กระแสแห่งอีคลิปไซต์หลังจากที่คราเคนซึ่งเป็นอีคลิปไซต์ระดับสูงได้บุกเข้ามาโคลอสซัสก็ไม่ใช่ที่สงบสุขอีกต่อไป หน้าที่ของคุณในการฝ่าวงล้อมจะยากขึ้น คุณจะช่วยแสดงความสามารถที่ผู้นำทางคนหนึ่งควรมีเมื่อต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งเป็นครั้งแรกได้หรือไม่ ฉะนั้นคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าเนื้อเรื่องประกอบคำบรรยายภาพก็จะช่วยไกด์และทบทวนเนื้อเรื่องให้เราได้ในระดับหนึ่งเลยเลยครับต่อไปมาดูเมนูฝั่งซ้ายข่าวกรองบุคคลกันบ้างครับ เมนูนี้แสดงให้เห็นว่าจักรวาลของ Alchemy Star นั้นประกอบด้วยกลุ่มคนถึง 8 ฝั่ง บางกลุ่มเป็นพันธมิตร แต่ว่าบางกลุ่มก็เป็นศัตรู ทีนี้เมื่อกดเข้าไปดูตัวเกมจะแบ่งหน้าจอออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ด้านบนจะบรรยายเกี่ยวกับกลุ่มนั้นเอาไว้ให้ เช่นสหพันธรัฐอิลูมินาที่มีคำอธิบายว่าแกนนอนคือเมืองใต้ดินขนาดใหญ่อันเป็นศูนย์กลางที่เชื่อมต่อกับนิคมใกล้เคียงจำนวนมาก กลุ่มทหารได้สร้างฐานบัญชาการขึ้นมาเพื่อใช้เป็นด่านป้องกันแรกจากการรุกรานของอีคลิปไซต์ระบบกองทหารได้รับความสำคัญเป็นอันดับแรกโดยมีการส่งเสริมอย่างเต็มที่ การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ได้รับการลงทุนมหาศาล การศึกษาสามารถเข้าถึงได้อย่างทั่วหน้าและมีการจัดตั้งระบบราชการขึ้นมา ปัจจุบันสหพันธรัฐอิลูมินามุ่งมั่นที่จะผนึกกำลังฝ่ายต่างๆเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างหน่วยงานรัฐบาลให้เป็นเอกภาพและยุติธรรม การเติบโตอย่างต่อเนื่องทำให้สหพันธรัฐอิลูมินาค่อยๆปลีกตัวออกมาจากลูโมโพลิสจากนั้นหน้าจอส่วนล่างก็จะเป็นออโรเรียนที่เราปลดล็อกได้แล้ว โดยเกมก็จะมีชื่อและตำแหน่งบทบาทหน้าที่ของพวกเขาระบุเอาไว้ให้ ยกตัวอย่างไวส์ที่เป็นตัวเอกของเกมก็จะประจำการอยู่ในสหพันธรัฐอิลูมินาด้วยนั่นเองครับ ทีนี้ตัวละครออโรเรียนแต่ละคนนั้นเราก็สามารถกดเข้ามาดูประวัติต่างๆของพวกเขาได้แบบละเอียดตั้งแต่ชื่อฉายา วันเกิดธาตุพลังของพวกเขาต้นสังกัดรูปแบบการต่อสู้ หรือประสบการณ์ที่เป็นบันทึกที่ตัวละครคนหนึ่งเขียนถึงออโรเรียนที่เรากำลังเปิดดูประวัติ ยกตัวอย่างประสบการณ์ที่เขียนถึงไวส์ผู้บันทึกก็คือตัวละครที่ผู้เล่นสวมบทบาทครับกลับกันถ้าเป็นออโรเรียนคนอื่นเช่นลิเลียมผู้นี้ประสบการณ์เกี่ยวกับเธอก็จะเขียนโดยไวส์นอกจากนั้นคุณผู้ชมจะเห็นคำว่าเนื้อเรื่องถัดลงมาอีกหลายอัน ซึ่งข้อมูลตรงนี้จะปลดล็อกเมื่อ Affinity ของเรากับตัวละครนั้นๆมากขึ้น ในความหมายก็คือ ยิ่งใกล้ชิดก็จะยิ่งรู้จักเบื้องหลังของพวกเขามากขึ้นตามไปด้วยเอาละครับซับภาษาไทยส่วนท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือช่วงบทสนทนา ทางทีมงานก็ localize ให้อย่างครบถ้วนนะครับ ซึ่งบทพูดก็แปลออกมาได้ดี ฉะนั้นเราน่าจะสรุปได้แล้วนะครับว่า Alchemy Star ณตอนนี้พร้อมมากๆสำหรับแฟนเกมชาวไทยที่อยากได้ซับภาษาบ้านเราอย่างเต็มรูปแบบนั่นเอง ประเด็นต่อไปมาพูดถึงตัวละครใหม่ที่ผมไปเล่นต่อแล้วก็เปิดได้เพิ่มมานะครับ ซึ่งผมได้เปิดกาชาไป 4 รอบ รอบละ 10 ตัวละครนะครับ สรุปไว้ได้ตัว 6 ดาวมา 3 ตัว ได้แก่ตัวละครมิกาที่เป็นธาตุดิน ราฟาเอลธาตุน้ำแข็ง แล้วก็เอซี่ธาตุไฟ มิกาจะมี Active Skill ที่ชื่อว่าดาบกระดูกปลิดวิญญาณที่ให้เธอ teleport ไปยังตำแหน่งไหนก็ได้ในวงรอบตัว 3 ชั้น จากนั้นจะทำ damage 250% แบบรอบวง 1 ชั้นใส่ศัตรูทุกตัว แต่ถ้าศัตรูมีแค่ตัวเดียว damage จะเพิ่มเป็น 2 เท่าครับ ส่วน skill combo ก็จะเป็นการทำ damage ใส่ศัตรูรอบวงตามจำนวน combo ที่ผู้เล่นสามารถทำได้มากที่สุด
土は土に帰りなさい。
ราฟาเอลนั้นมี Active Skill ที่ชื่อว่าสายฝนแห่งความสงบนิ่ง ซึ่งก็จะเป็นการฟื้นพลัง 200%ของค่าพลังโจมตีของเธอครับ ในขณะเดียวกันก็จะ reset สีทุกช่องรอบตัวออกไป 3 ชั้น แต่ไม่นับสีน้ำเงินที่จะยังเป็นแบบเดิม ส่วน Combo Skill ก็จะเป็นการทำ damage ในทิศทาง และก็ปริมาณตาม combo ที่ทำได้ และตัวละคร 6 ดาวตัวสุดท้ายก็คือเอซี่ skill active ของเธอมีชื่อว่าดวงตาหายนะ ที่จะเป็นการเปลี่ยนช่องสีน้ำเงิน หรือว่าสีเขียวที่อยู่ใกล้สุดสีช่องให้กลายเป็นสีแดง ที่เหมาะกับ combo ธาตุของเธอนั่นเองครับ เอาเลยครับ ต่อไปจะเป็นระบบเกมที่เพิ่มเข้ามาจากประสบการณ์ที่ผมเล่นต่อเนื่องจากวิดีโอ EXP ตอนที่แล้วนะครับ นั่นก็คือระบบคริสตัลแล้วก็กองหินที่อยู่ในฉาก ในฝั่งของผลึกเหล่านี้ถ้าเราเลือกให้ตัวละครเดินผ่านเข้าไปก็จะเกิดเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆ เช่น เอฟเฟกต์ในการโจมตีศัตรู ส่วนพวกกองหินก็ทำลายได้จาก chain combo นะครับ ภายในก็จะซ่อนไอเทมบางอย่างเอาไว้เพื่อช่วยเราต่อสู้ในฉากนั้นๆ เช่นไอเทมเติมเลือด หรือว่าคริสตัลต่างๆที่ใช้สำหรับโจมตีอะไรทำนองนี้ครับ ระบบทรัพยากรก็มีฉากทำ challenge เพิ่มเข้ามา โดยเกมก็จะให้เราสู้กับบอสที่มีชื่อว่าโกลเดอร์ต้องสาบ เมื่อเอาชนะบอสได้แล้ว Eclipsite เน่าเปื่อยจะปรากฏตัว หน้าที่ของผู้เล่นก็จะต้องทำลายพวกมันให้ได้มากที่สุด ยิ่งทำได้มากเท่าไหร่นะครับ ของรางวัลทรัพยากรก็จะมากตาม และท้ายสุดก็คือกลไกปืนไฟที่ติดตั้งเข้ามาในฉากสู้ ปืนไฟเหล่านี้จะมีการหันหน้ายิงที่เปลี่ยนไปในทุกๆรอบ ฉะนั้นผู้เล่นจะต้องคอยระวังไม่ให้ไปยืนในตำแหน่งที่จะโดนทำ damage ได้ เพราะว่าอานุภาพของปืนนั้นรุนแรงใช้ได้เลยนะครับ กลับกันศัตรูเองก็จะได้รับผลแบบเดียวกับเราครับ นั่นทำให้เราสามารถใช้แท็กติกเพื่อล่อศัตรูให้เข้ามาในระยะยิงได้เช่นกัน เอาละครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับ Alchemy Star ที่ The Moof รวบรวมมาให้ ผมสรุปจุดเด่นให้อีกครั้งก็แล้วกันนะครับว่าเกมนี้มีจุดเด่นเรื่องของระบบ Turn Based ที่แปลกใหม่ดี เราจะใช้การลากเส้นสีต่างๆ ให้สัมพันธ์กับตัวละครและก็ skill ของพวกเขา เพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์การต่อสู้ที่ดีที่สุด มีจุดเด่นเรื่องดีไซน์ตัวละครที่ทำออกมาได้น่ารัก มีเนื้อเรื่องที่น่าติดตาม แล้วก็ระบบกาชาที่ผมมองว่าโอกาสเปิดได้ตัวละคร 5-6 ดาวนั้นค่อนข้างสูง ท้ายสุดคุณผู้ชมที่สนใจเล่นเกม Alchemy Star ผมก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใน description นะครับ ส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ